ตัวอย่างที่ 4 นะครับ จงจัดสมการไฮเพอร์โบลาต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปมาตรฐานครับ ไฮเพอร์โบลาที่โจทย์กำหนดให้มาคือ 144y กำลัง2ลบ 25x กำลัง2ลบ 576y ลบ 150x ลบ 3,249 เท่ากับ 0 วิธีการที่คุณครูนำมาใช้นะครับ เหมือนกับตัวอย่างที่ 3 เลยก็คือจัดกลุ่มก่อนครับ กลุ่มตัวแปรแรกนะครับ คือกลุ่มตัวแปรที่มีพจน์เป็นตัวแปร y นะครับ ตัวแปร y มีอะไรบ้าง 144y กำลัง2กับลบ1โทษทีครับลบ 576y ครับ ต่อไปพจน์ตัวแปร x ครับ ซึ่งมันก็คือ 25x กำลังลบ 25x กำลัง2แต่การที่จะเป็นสมการไฮเพอร์โบลาเนี่ยจะต้องมีสัมประสิทธิ์ของพจน์หนึ่งติดลบ ถ้าพจน์ y กำลัง2เป็นบวกแล้ว ดังนั้นพจน์ x กำลัง2ตรงนี้ต้องติดลบ เมื่อเราดึงลบออกมาตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้ 25x กำลัง2เป็นบวกละ ต่อไปพจน์ x อีกตัวหนึ่งคือ 150 ทำอย่างไรที่เราดึงตัวร่วมก็คือดึงลบ1ออกมาแล้วเนี่ย มันจะทำให้ได้ลบ150เหมือนเดิม ดังนั้นพจน์ 150x เนี่ยจะต้องอยู่ในรูปเป็นผลบวกนะครับ 3,249 ไปด้านขวามือนะครับ ลำดับต่อไปมีตัวร่วมคือ 144 เราดึงตัวร่วมครับ ก็จะได้ y กำลัง2ความยุ่งยากนะครับก็คือว่า 144 จะคูณเท่าไหร่เป็น 576 4 คูณเท่าไหร่ล่ะ ลงท้ายด้วย 6 ก็4คูณ4นั่นเอง นี่คือเทคนิคลัดนะ ต่อไปครับ เราดึงตัวร่วมคือ 25 ครับ ข้างในจะเหลือ x กำลัง2ครับ ปัญหาคือ 25 คูณเท่าไหร่จะเป็นลง0ครับ 25 คูณ 6 นะครับ มีสิทธิ์ที่จะลง0นะครับ และก็ 6 5 30 6 2 12 120 6 30 เป็น 150 ฝั่งทางด้านขวามือ 3,249 นะครับ ลำดับต่อไปอาศัยกำลังสองสมบูรณ์ก็คือต้องมีการบวกเข้านะครับ ตรงพจน์ y นะครับ 2 หน้าหลังก็คือ2คูณ2ดังนั้นตรงนี้พจน์หลังเราต้องบวกด้วย2กำลัง2ก็คือเลข4 ต่อไป 2 3 เป็น 6 ดังนั้นเราต้องบวกด้วย3กำลัง2คือ 9 ทางด้านขวาทางด้านซ้ายเนี่ยเราบวกเข้ามา 4 เท่าของ 144 ดังนั้นเราต้องบวกเข้ามา 144 เท่าของเลข4เหมือนกัน และเราลบออก 25 เท่าของเลข 9 เราก็ต้องลบออกเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ตัวเลขนะครับ ดังปรากฏ ก็จะได้พจน์นี้เป็น y ลบ2ทั้งหมดกำลัง2สัมประสิทธิ์144 ครับ ลบ 25 พจน์นี้เปลี่ยนเป็น x บวก3ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับ 3,600 ครับ ดังนั้นเราจะทำให้ด้านขวามือเป็น 1 เราคูณตลอดด้วย1 ส่วนด้วย 3,600 นะครับ 144 กับ 3,600 เนี่ยมันเป็นอะไรที่ เกิดขึ้นบ่อยๆก็คือว่ามันจะได้เลขอีกฝั่งหนึ่งอะเสมอ ดังนั้นมันจึงเหลือผลหารเป็น 25 25 กับ 3,600 ก็คือ 144 ฝั่งนี้ ขวามือเป็น 1 โดยอัตโนมัตินะครับ สมการในรูปมาตรฐานของไฮเพอร์โบลานี้จึงเป็น y ลบ2กำลัง2ส่วน 25 ลบกับ x บวก3ทั้งหมดกำลัง2ส่วน 144 เท่ากับ 1 นะครับ นี่คือสมการในรูปมาตรฐานนะครับ